ดูแลช่องน้องมนกับแอดชัยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ
ขอให้แอดทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะคะ
วันนี้เรามาเยี่ยมครัวกลางนะคะ ค่ำนี้
ไม่เจ็บไม่จนมีโชคมีลาภร่ำรวยเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะรวมทั้ง
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ รอใหญ่ครับรอใหญ่ รอใหญ่
FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็น
วันนี้มีสามหล่อนะคะ
กำลังใจนะคะทั้งชม
มีสามหล่อ มีหล่อใหญ่
คลิปชมไลฟ์ไม่ข้ามด่านนะคะก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ทุกท่านนะคะ
หล่อใหญ่พี่นิกนะโอ้ย ทำอะไรกินหอมหอม หอมไปสามโยชน์เลย
จริงเหรอ
หอมจะต้องมาดูว่าทำอะไรกิน
โอ้
หอมไปถึงนู่นเลย ค่อยไลฟ์สดอยู่นู่น
จริงเหรอ
หอมมาก
พี่พานิสาค่ะสวัสดีจ้านะคะ
โอ้โห ย่างเนื้อ
เครือวัน
เกาเหลานะคะอุ้ยเกาหลีนะคะ
เกาหลีเกาหลีนี่ไงเมฆมาแล้วมีปลามาแล้ว
เกาหวี ย่างเนื้อเกาหวีนะคะ นี่หล่อใหญ่หล่อใหญ่อยู่ตรงนี้
จ้า
ย่างเนื้อเกาหลีแม่ดาอยู่สวนผัก
แอปเปิ้ลนะคะ คุณสมรค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังจะมา
หนูนะอ่านคอมเมนต์หน่อยสองเครื่องอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
จตุพรนะคะ
ป้าที่บ้านย่างเนื้อเกาหวีอยู่นะคะ
สมรภาษาไทยนะคะ แล้วคุณสมรภาษาอังกฤษนะคะ
โอ้โหคนดู 4,000
บ้า
กับ 3,600โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้
คุณแม่แม่ค่
โอ้โห
ย
ะ
คน
อดเลยเนาะ
ดูอะไรนักหนาดูป้าไทยบ้าน
ช่องใหญ่มากป้าในบ้าน3,000
โอ้โห ช่องใหญ่ทำกับข้าวนะคะ คนดูเยอะมากเลยทักอุ้ยเท่ากันแล้ว
ฟานิดา
เย้ ยอดเท่ากันแล้ว รักลูกลูกรักพระเยซู
คุณสันนิด
สวัสดีค่ะ คุณธนพร สวัสดีค่ะ คุณทิพากร สวัสดีค่ะ ช่องของใครอยู่ขวามือนี่
ไอ้ที่อ่านนะช่องของป้า
แม่บุทินบอก
กนกรัตน์
ที่บ้าน
คุณลูกค่ะ สวัสดีค่ะ
เอฟนะคะ
จากออสเตรเลียนะคะ คุณบุภาสวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะคะ
คลินิกมือถือ สวัสดีค่ะ
คุณอาทิตย์คุณอโก้คุณอุบล้คุณลา
โอ คุณมอร์นิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณเล็ก
คุณสมจิต สวัสดีค่ะ ไม่รู้อ่านถึงไหนแล้วเนาะ คุณสมจิตสุวรรณศรีสุวรรณนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยวนะคะกับสวัสดีทุกท่านค่ะ
ทักทายป้าไทยบ้านสวัสดีค่ะ ป้าไทยบ้านนะคะคุณแค่ป่านะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแค่ป่า สวัสดีค่ะ
เอามาห้าตัว
คุณคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณ สสีเพนนะคะสวัสดีค่ะย้อนหลังกลับไปสวัสดีมากเลยนะ
พานิรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ อะไรเอ่ย
สวัสดีนะคะ
โอ้โห
ล่วงหน้าก็สวัสดีนะคะ คุณนภ
น้องเมฆมีอะไรมีเมนูอะไรวันนี้นะคะ
มณีรัตน์สวัสดีค่ะ ป้าย่างอะไรคะเพิ่นถามมา
นี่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 
ย่างหนูค่ะย่างน้ำตกให้ลุง
ย่างหมูบ่
เมนูที่
ย่างหมูนะคะ
ทุกคนชื่นชอบเลยนะคะเนื้อหวานๆแน่นๆนะคะ
หมูย่างนะคะหมูย่างหมูย่างเกาหลีนะคะ คุณน้องถังเงินสวัสดีค่ะ
บอกเลยว่าแน่นทุกตัวเพราะว่ามัน
แน่นทุกตัวนะคะ
สวัสดีทางอีกช่องหนึ่งนะคะโอ้โหคนยกขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ถ้าปล่อยออกมาในดิ้นเดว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 เลย
ทักทายค่ะ
เผาตรงไหน
แข็งแรง
ทักทาย
คะ
นี่ไงเป็นดังไฟ
สองช่องเลยนะคะ
โอ้มีเมนูปลาเผาด้วยวันนี้นะคะ
ถ่ายนี่ คือมีอย่างมัน ย่างถ่ายอะไรนี่
หอมขนาดหอมขนาดมาเด้อ
FC
โอ
คุณน้อยชมพูแอด
สุดยอด้
มีหมู
น้อยชมพู
เมนู
นะครับ
สวัสดีค่ะคุณปานทิพย์สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะโอ้ยคือเก็บกระด้างเขาจะขายออกบ่วันนี้
คุณสศิกันมณีสวัสดีค่ะ
โอ้ย
คุณวิจิตรานะคะ
เมฆ
สวัสดีค่ะ
เมฆ
ครับผม
มาถ่ายหน่อยหิวแสง
คุณสุดใจสวัสดีค่ะ แอดนวลจันทร์
อ่ะ
มาถ่ายหน่อยหิวแสง
สวัสดีค่ะ
โคตรจะมายังไม่
ใครหิวแสง
คุณซัมซุงสวัสดีค่ะ
ขายไม่ค่อยจะ
อยากได้แสงวะเอาจะเอาแสงไปให้
ทักทายค่ะทักทายน้องเมฆมาแล้ว
นี่เห็นไหมโอ้
โอ้โหอยากได้แส
ย
พี่น้องเอ้ย
ง อยากได้แสงนะคะ
หิวแสง
ทั้งเมนูปลาเผามีทั้งหมู
อยากได้แสง
ไม่มีแสงแสงไม่มีโอ้
ย่างวันนี้นะคะ
เออ
ยเอามาตั้งมันยังไกลเถอะ
แสงไม่มีเนี่ยเห็นไหม
มี
มีทั้งปลามีทั้ง
นะครับป้าไทยบ้านนะครับ
อยากกินจังซุปเห็ดกระด้าง
หมู
มีทั้งหมูมีทั้ง
นี่ครับ
โอ้จ้า
ปลานะคะ
มีทั้งหมูมีทั้งปลา
นะคะแบบว่าเปรี้ยวนะคะ
มีครบทุกอย่างนะครับ
มีทั้งปลามีทั้งหมู นี่รอเล็กโอ้โหรอเล็กก็คือนมเปรี้ยวนั่นเอง
ผมเห็นปลา
ยาวประมาณค่ะขอบพระคุณจ้านะคะ
เอานมเปรี้ยวเอาคาบพริกมาเหรอลูกหึ เอานมเปรี้ยวคาบพริกมาเหรอ
ผมเห็นคลองนะครับ คลองอยู่ข้าง
นี่รอใหญ่รอใหญ่
ค่ะ
ข้างไหน
ทางผมก็
ข้างทาง
โดนมุดลงไปเลย
เอารอกลาง
มุดคลอง
คุณสมัย
วันนี้รอกลางมานะคะปกติรอกลางไม่มานะคะ
คลองทางจับปลามานะคะ
อืม
น้องเมฆ
ไทยนะคะ
เดี๋ยวแบ่งให้ผมตัวหนึ่ง
ไปจับปลามา เอาเลย แกะเลยนะ
อ่ะสามหล่อเจอกันนี่หล่อกลางลาเต้หลังอานลาเต้เต้
มันนั่นหรือยัง
คุณเพลงนะคะคุณ
เต้ เต้ไปไหนมาฮะไม่เห็นเต้นานแล้ว
รัต คุณอมร
<laughs>
นะ
รัตน์
เมื่อคืนขี่รถ
แกะเอาเลยนะ
เมื่อคืนขี่รถกันน้องเลยเมฆน่ารักน่ารัก <laughs> วันนี้เขามีล้อหล่อใหญ่หล่อกลางนมเปรี้ยวก็เลย
จานะคะ
อ้วนอัวนิดนึงนะคะ
ดังแจงนะคะ
ไป นี่หล่อกลางลาเต้ ลาเต้ลาเต้ลาเต้รูปหล่อ
นาพิษการ
รูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อลูกเธอหลายตัวมากเลยนะลาเต้
คุณลูกชิ้นนะคะ
หล่อเล็กมาหล่อเล็กมาอ้วนอัว
คุณสุรพรคุณมนฤดีกับขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะคุณกนกพรนะคะ
มาอ้วนอัวสตอรี่นะคะ เขาก็อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
เมนู เด็ด
อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว
อร่อยอร่อย
รู้สึกแกเจอลาเต้นะคะ
คุณแม่พานทองค่ะสวัสดีค่ะคุณพีคุณใบตองนะคะคุณสุภานะคะคุณ
เจอลาเต้ก็เลย อ่องแองอ่องแองนิดนึงนะคะ นี่น้องมนเตรียมทำเมนู
สุจิ ตรานะคะคุณเล็กนะคะคุณวราพรนะคะคุณธนพร
น่ากินล้วนๆเลยนะคะเมนูของน้องมนก็
คุณวิลาวันนะคะ
มีซุปนะคะ
อร่อยมาก
ขอบคุณทุกท่านค่ะครอบครัว
ซุปเห็ดกระด้าง แล้วก็มีหลาย
ใหญ่ที่สมบูรณ์ดีจังเลยค่ะใช่ค่ะนะคะ
อย่างเนาะ น้องมนคนสวยกัน
อย่าไปสนใจข่าวลือที่มั่วๆนิ่มๆข้างนอกนะคะ FC นะคะความจริงอยู่ตรงนี้นะคะคุณเพลินจิตค่ะ
นี่นะครับ
มาดูความจริงกำลังนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ ความจริงอยู่ตรงนี้นะคะ
มาดูพงาบพงาบอยู่นี่
FC
ก็
ไหน
มาดูเอามาดูเอานะคะ
คือ
ว่าเรานั่งทำอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
นี่
<laughs>
มีแต่ตัว
น้องเมฆไปซื้อปลามานะคะ
ไม่โตมากแต่ว่าไซส์พอดีพอดี
ปลาในถุงนี่นะคะ
นิกกี้เดินสำรวจค่ะนะคะ
ใช่ไหม
สำรวจหนู
เดี๋ยวผมจะเลือกเอาตัวที่แซ่บที่สุดเมื่อก่อนเด้อ
UNR นะคะ คุณเอม
โอ้
โอ้ยปลามีตัวแซ่บไม่แซ่บเลยเหรอ
เอาเลยเอาตัวที่อร่อยที่สุดเลยนะ
จะไหนไผอย่างเมื่อน้ำยกเมื่อคืน เร็ว
เอาเร็วๆใครจะไปกับน้องเมฆ
คุณชนิสาลา นะคะ
ใครจะไปกับน้องเมฆยกมือขึ้น
เปลี่ยนชื่อช่องเหรอคะพี่โมนไม่ได้เปลี่ยนค่ะแต่เพิ่มชื่อนะคะเพิ่มชื่อ
นิก
ตัวนั้นแหละ
เข้าไปค่ะ
กี้ไปด้วยไหมนิกกี้
ชื่อเพาะเลยแหละ มนชัยเนาะชื่อเพาะเลย
ค่ะมนชัยนะคะเป็นมงคลนะคะมนชัยนะคะมีทั้งมนมีทั้งชัยนะคะ
กี้ก็รอนะครับ
FC ก็เป็นชื่อแบบ มีทั้งมนต์ขลังนะคะมีทั้งชัยชนะนะคะมนชัยนะคะ
เอ้าง่วงนอนโอ้ยลูกข่อยอยากนอน เปรี้ยวอยากนอนโอ้ยลูกข่อยอยากนอนพุ่นรอมันพอลาเต้โอ้วันนี้เจอรอกลางมาด้วยนะคะ
ค่ะคุณวันนี้คุณภูไทยนะคะอ้าวนะคะ
เออโอ้ ปลากระโดด
ปลาอยากลงน้ำแล้วนะคะ
ปลาอยากเมือด้วย อยากลงสระแล้ว
อยากลงสระแล้วนะคะ
อยากลงสระเอ
บอกเลยว่าหวาน
คุณภาว
อ อยากลงสระ
ีนะคะกราบสวัสดีนะคะคุณณปภานะคะ
อยากลงสระแล้ว
แอดมินมาดามคนสวยนะคะ
ขอบคุณค่ะที่รับชมในช่องแม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ
ชื่อช่องใหม่น่ารักค่ะใช่ค่ะมนชัยนะคะมีทั้งมนต์ขลังมีทั้งชัยชนะนะคะ FC นะคะ
เจอน้องหมารูปหล่อเจอกันสามตัวเลยนะคะ พี่นิกนะคะพี่นิกหล่อใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้องลาเต้หล่อกลางมีน้องลาเต้นะรูปหล่อรูปหล่อนะคะ
คุณพิมมนัสนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
มาผมมาเสร็จถุงนะ
แล้วก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวหล่อเล็กนะคะ
เดี๋ยวค่อยย่างก็ได้เด้อ
นมเปรี้ยวง่วงนอนจะได้พาเปรี้ยวไปนอนก่อน
ของชอบเลยซุปเห็ดกระด้างจ้าคุณเมษานะคะคุณนิรดาค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ไปนอนก่อนเนาะ
แอดชัยชอบกินซุปเห็ดกระด้างแบบเพียวๆนะคะ
นอนก่อนเนาะสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
คือ
ช่องแม่ผมครับ
ตำเห็ดใส่พริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ต้นหอมนะคะ
ขอบคุณที่อุดหนุน ผลิตภัณฑ์จากบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ
แอดชัยเขาชอบกินแบบนี้ค่ะกินแบบเพียวๆนะคะ
ติดต่อ TP Skin Official ได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเป็น
เอาไหม